กำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งใช่ไหมคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ Mitsu Xpander GT ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มาพร้อมครบทุกฟังก์ชันเลยค่ะ กับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฟรีชุดแต่งให้รอบคันนะคะ และพิเศษนะคะ น้ำฝนยังมีโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งให้รอบคันค่ะ หรือดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากให้น้ำฝนแต่งชุดแต่งแบบไหนทักหาเซลล์น้ำฝนได้เลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษแบบนี้นะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้นะคะ ทางน้ำฝนมีทีมงานเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่พร้อมส่งรถฟรีทุกจังหวัดค่ะ
มิตซู Xpander GT ปี สองพันยี่สิบสาม คันที่น้ำฝนมารีวิววันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ฟรีชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันนะคะ พร้อมตกแต่งกระจังหน้าเอาผาดให้ด้วยค่ะ ครบทุกฟังก์ชันที่ทันสมัยตอบโจทย์สะดวกสบายทุกการเดินทางไปเลยค่ะ โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกมาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ล้ออัลลอย two-tone ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว มาพร้อมกับชุดแต่งสวยๆ สเกิร์ตรอบคันทรงสปอร์ตไรเดอร์ M สำหรับชุดแต่งนะคะ น้ำฝนก็จะมีแบบให้ลูกค้าเลือกค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบที่ลูกค้าชอบได้เลย เดี๋ยวน้ำฝนจะพาไปชมภายในรถกันนะคะ
ค่ะ
พวงมาลัยหุ้มหนังจับกระชับมือ พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย มาพร้อมจอหน้า Android ขนาด สิบ นิ้ว และพรมปูพื้นเข้ารูป หก ดี ลูกค้าสามารถเลือกสีที่ลูกค้าชอบได้เลยค่ะ และน้ำฝนได้ติดตั้งจอเพดานขนาด สิบสอง นิ้วให้ด้วยค่ะ
หากลูกค้าท่านไหนสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ทักหาเซลล์น้ำฝนได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรน้ำฝนด้านล่างนี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ แปด แปด หก แปด ค่ะสำหรับวันนี้น้ำฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ